ทายธงในประเทศในแถบเอเชียภายในหนึ่งนาที เริ่มเลยซาอุดิอาระเบีย เวียดนาม แคนโบเดีย ภูฏาน อันนี้เกาหลีเหนือ อันนี้อีทาจิ เกือบไปแล้ว อันนี้กาตาร์ เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ อันนี้เป็นเยเมน อินเดีย อ่าอันนี้ trick ฉันอีกแล้ว จอร์แดน มาเลเซีย ธงมันสีคล้ายๆกันนะบรูไน อ่าคาซัคสถานอ่าอัฟกานิสถาน ลาว อ่า เนี่ย ยู เอ อี trick กูอีกแล้ว เนปาล ญี่ปุ่น ฮึบ ประเทศไทย ฮึบเอ่อปากีสถาน ฮึบ อ่าไม่ใช่ทาจิอันนี้อิหร่าน โอเค เกือบจะ trick แล้ว อ่าตุรกี จะได้โซนประเทศไหน คอมเมนต์กันมานะครับ เราจะทายกัน ยี่สิบห้า ประเทศทุกคน ถ้าทายผิดผมจะเริ่มใหม่ อาร์เมเนีย อ่าทาจิ อิสราเอล ไต้หวัน ไต้หวัน is my country ไต้หวันประเทศ เขมร ฟิลิปปินส์ พม่า อันนี้ศรีลังกาครับ อันนี้เทิร์กเมนิสถาน ซีเรียหรือว่าอิรักวะ ซีเรีย โอ้โห มึงไม่ขึ้นซีเรียมันก่อนเลยแล้วคุณได้จำได้ เดี๋ยวอิรักเดี๋ยวอิหร่าน มึง พม่า มาลดีฟ คูเวต ภูฏาน จอร์เจีย อัฟกันเติร์กเมนิสถาน อาร์เมเนีย บรูไน ศรีลังกา ซาอุ กาตาร์ ทาจิ มึงเอามงกุฎไปเลยทาจิ อินเดีย ญี่ปุ่น มองโกเลีย อาเซอร์ไบจานค่อยไปค่อยไป อิสราเอล ซีเรียกูให้มึงสองดาว <laughs> กูจำได้แกไต้หวัน เวียดนาม ได้แล้วว่ะ นี่เป็นเลเวลยากเหมือนกันนะจริงๆเพราะว่ามันออกไปทางเอเชียกลางอ่ะ เอเชียกลางมันประเทศมันเยอะ ประเทศอะไรเยอะนี้ อิสราเอล จีน เวียดนาม อืมเดี๋ยวนั่นกัน อิหร่าน ไทยแลนด์ บรูไน อูโอมาน อูเซีย อูอันนี้แหละ ยู เอ อี ปาเลสไตน์ มาเลเซีย อ่า เนี่ย จอร์แดนมีดาว อิหร่าน ซีเรีย สิงคโปร์ อันนี้โอมาน จอร์เจีย อิสราเอล อินโดนีเซีย มาลดีฟ อ่านี่หมดยากสุดเลยเนี่ย บาห์เรน บรูไน อ่ามองโกเลีย อืมอาซาร์จาน อันนี้บังกลาเทศ อันนี้ลาว อันนี้ปาเลสไตน์ ไม่มีดาว ไทย กัมพูชา นี่ยากสุดแล้วเหรอ จีน อ่า อีสต์ติมอร์ ซาอุดิอาระเบียศรีลังกา เวียดนาม อาร์เมเนีย เอ้า เอ้า ถามจริง ถามจริง ยากสุดเลยเหรอ ถามจริงคุณผู้ชม